ไม้คือเมื่อนีมามาเยี่ยมอาการของผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่เพิ่มบ่สบายปะเป็นปู่เนาะไม้เนาะอาการหนาห่วงในผพวปู่เนี่ยบริบริไปหาหมอเลยเนาะบริไปเลยบมีเงินมีเงินมีคำเนาะอันนี้เจ้าเจ้าอยู่กับแม่แม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าผัเพึ่นเจสตาเนาะแม่เฒ่ากับผูห็นงหุงเลยอเอ้าจากห้ อีพ่อนี่เปืดเบึงนู้ท้องท้องไข่มันบอกอาการตอนนี้เนาะท้องไข่เจ้าเจ้าเปืดเบึงเสือบึงนรูเอออาการเป็นโรคท้องไข่เนาะทุกคนเนาะบริก้กินข่ากับไข่ขึ้นเนาะโอ้โหหาสงสารอลยรอพี่น้องจัดเฉดจังไดเนาะคือว่าท้องนี่บรได้มีเข่าบริก้กินเข่ากับไข่ขึ้นเองเนาะหันใจใหญ่อีกหันันใจพืชเออหายใจในพผือเนาะ มันแน่นท้องมั mhm. มีเข่ากินกะบ่ได้กินเข่าลงไปกะท้องใครตอนนี้ฮะกลับมาหอดเทือนนอกทุกคนเนาะน้องไมมาเบิ่งพพอใหญ่น้องไมมาเบิ่งพพอใหญ่เนาะอือ พ่อใหญ่บ่สบายนี่เพื่อนพ่อใหญ่น้องไม้เนาะนี่เนาะไม้คือเมื่อนี่มามาเยี่ยมอาการของพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่เพิ่นบ่สบายบปล่าพ่อะโดยสบายดีเพราะสบายดีผัอใหญ่โดยโดยเออหลังจากที่ว่าเ้าบปอเดมาถ่ายตะกี้แล้วยังเดินได้อยู่เนาะตะกี้เราบอเดเป็นยังเนาะเขามาถ่ายน้องไม้ตะกี้เนาะเ้าบปอเดมาโดนเลย แต่ว่ามาพ่ออาการของอี่พ่อมือี้นี่ถ้าก็เป็นบังกินนี่เนาะบางเดือนเดือนเดือนหนึ่งของเดือนเนี่ยเนาะมีอาการเป็นเป็นโรคเจ็บหลังเนาะเจ็บหลังแบบจองว่าเ่็เปเปท้องแต่กระท้องเป็นอาการท้องไข่น้ำอ๋อไป,ไปหาหมอมา<ว>อะไรบอตะกี้แพทย์บริไปหา อาโก้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือเป็นผัวเถาเนาะหรือพัวใหญ่ของน้องไม้เนาะเป็นปู่นาะงไม้เนาะอาการหนาห่วงได้พบปู่เนี่ยหมดไปหาหมอเลยเนาะหมดไปเลยโมมีเงินมีเงินมีคำเนาะอันนี้เจ้าเจ้าอยู่กับแม่แม่เถาเนาะแม่เถาพูวเพิ่นเจสตาเนาะแม่เถากับโบเห็นหุงเลย อ๋อนี่เนาะทุกคนเนาะม,มาเบิ่งอาการของอีพอใหญ่ของน้องไหมคือเราเป็นตั้งแต่ผุ่นมาผีบอเอลือดเราเริ่มเป็นตะก,ก้เนะเาะแะบบกี้นี่เราก็เป็นด้วยแต่แบบมันมันบร,ริณณะนีนนอ,อันนี้มันนะตะกี้หบริภาษาราไปหาหมอ,นอเ,เนาะมีแต่ซื้อยาซื้อยาก็บโมีเงินซื้อแล้วราะว่าซื้อมาหลายแล้ว ซื้อมาหลายแล้วเนาะกินยาตัวแรกกับบถึงเนาะพ่อเนาะโอ้หัใหญ่เป็นกินยาตัวแรกกับบถึงเนาะเตะอิดอ่ะอิดอ่ะฮอตเจ็บเนาะเจ็บเจ็บตะกี้เจ็บอ่าธรรมดาเนาะตะกี้เนาะแล้วก็บอกลูกหลานบอกบอกพอคนนี้เลยลูกล้าันบอกพ่อคนนี้ว่เลย เจ็บเป็นมือหรือใครเท่ากันเนี่ยน้ำดั้มไปรอาเป็นทองไข่พร้อมอีกเป็นทองไข่พร้อมอีกโดยอ๋อาการบุคหอยดีเนาะจากเฉียดจากไหนเนาะเก้ยจากเฉียดจากไหนเนาะตะกี้กะมิตรพ่อเจ้าเนาะเบิ่งเบิ่งเล่าหน่อยนะเตะกี้รักกับไปนอนอยู่ในเฮือนเจ้าตะกี้เนาะไม่เลยเราไปนอนหื่นกันวันนี้ พอไม้มันนอนเป็นเป็นหมู่เจ้าเนาะนอนเบิง่งเบิ่งแยง,งเจ้าเนาะมาเผาอยู่หนี่เลย,โ,ยโอ้คือว่าพออีพอของเรือพอปูของน้องไม้นี่รับป่วยเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าไพผู้ใหญ่ใจดีเนาะเรืออยากอ่าซอยผู้ใหญ่น้องไม้ที่เพิน่นมีอาการป่วย บส่วนเลือตัวเองวัได้เลยเนาะพอเนาะโอ้ยเนาะบูฮู้เสียดจเลยเนาะบลากรนะเนาะกะจะได้แต่ถ่ายวิถีชีวิตของน้องไม้เลยกะจะได้มาถ่ายเพิ่นใหม่อีกที่หนึง่งเพิน่นคอกความช่วยเหลือเอามาอีกรอบหนึ่งเนาะให้บลาะถ่ายกับบลาก็เลยแวะมาลลินน้ำมาถ่ายน้องเพิ่นเบึงเนาะหลังจากที่เราบุรีถ่ายไปโดนเติมเนาะทุกคนเนาะเอฟซี FC ทั้งหลายเนาะกตคือชีวิตของน้องไม้กับซาซูชีวิตแห้งลิลล็อกกว่าจะเนี่เนาะบูวูเ้เสียใจจังได้เนาะอัน เป็นกำลังใจให้เดอ้เดอปูให้เจ้าหายไวๆไเดอ้บอบลากะมากับกบดีฮู้ว่าเจ้าเป็นวบบสีได้เป็นอาการหนักว่าสีตะกี้กะคือว่าเห็นกันอยู่เนาะแต่บอกึ้นว่าเจ้าสีลมมอนนอนเสือวบบสีเนาะโอ้ยต้องขอโทษที่บได้มาเบิงนะ้องตะกี้เนาะนเขากับมากับบบได้คอยแวกะกระือว่าหลังจากที่เขาถ,ถ่ายน้องไม้ไปตะกี้เขากะ บุรีมาหาผื่นร้นเติมเนาะทุกคนเนาะ mm hmm. จังได้กับขอให้พ่อใหญ่อันตรงมีแต่สุขภาพเนาะแข็งแรง,แงให้ใหายช้าจบเป็นออุ่นเด้อห้หายเด้อให้เจ้าสุขภาพแข็งแหงบวาจะเห็ดจางใดดีเนาะทุกคนก็ได้แต่ mm hmm. มาถ่ายวิธีชีวิตน้องไม้และก็วอนสังคมเนะยาะผู้ใหญ่ใจดีอยู่ว่าจะเป็นทางอ่าเมืองนอกว่าจะเป็นทางแผงไทยและก็แผงลาวเนาะทุกคนที่อยากจะ ช่วยเรือน่องไมาหมบอหล่ากันยินดีเป็นสะพานบุญช่อยเหลือเพิ่นเนาะบุหัว,นนะวจะเหตุจางไหนน้องเฮากะเป็นเฮากะบํแเพนแพทย์เห็ญม,มอแหละเฮากะเป,าเป็นผู้ถ่ายทำเป็นผู้อ่าอยากช่อยเล่าแต่กะช่อยบ่ได้เนาะทุกคนตุนทุนก็บอกคอย,ย,อยอร้ายก็ยอมผับรีเห็นว่าบอล่า,ามาทุกๆครั้งกับเป็นตุนทุนของผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนทางน่องไหมแต่ก่อนเนาะ เขากะขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีตะกี้เนาะแล้วว่าช <Okay. S 1> ุมือนนิกะเข้าบริมมาทายแล้วเขากะมาทายใหม่กะทือต้งองไม้คขอความสวยเหลือเนาะจากเดากก็ดอย่างไหกเขาก็เลยทายใหม่อีกที่นึงกะขอผู้ใหญ่คนใได้ที่อยากซอยนอกก้องกะติดต่อบ่าวหลามาบ่าวลากะจะเป็นสะพานบุญสวยเหลือผู้ใหญ่เพิ่นพอได้ซื้อหืดซื้อ,อยาเนาะโอ้จากเ็ดจยางไรเนาะเมื่อยแล้วบ่าวหลามาเห็นสภาพนี่กะ ฮะนี่เนาะทุกคนเนาะอืมดีพอเพิ่นสู้ๆเด้อพอเด้อพอปูสู่สู่ขอให้เจ้าหายไวๆเฮาขอเป็นกำลังใจให้เจ้าอีหลีบ่ฮู้เฉลี่ยอยงได๋เนาะเด้อไหมเด้อสู้อืมต้นคือคืออาการของอ่าปู่ใหญ่นี่ย่างบ่ได้เลยบอกยืนก็บ่ได้ คือเสียนไปถือว่าโอ้อาการนาะพี่น้องเนาะเขาบอกู <c oughs> okay, Arizona, ้่ชิดอย่งไรคือว่าพิ่นอาการนี่นักพอสมควรเนาะอืมเนาะนี่เนาะทุกคนเนาะบลากรดูสงสารพอใหญ่ลีลอเนาะโอ้ยเนาะแต่เฮาผู้หมอเนี่ยเฮาบ่ทันไน้ไปเลย คือบูฮู้เลยว่าเป็นโรคเขาเป็นโรคอีย่างบูฮู้เลยเนาะจนหมดไปหอนห้องหมอจนหมดไปหันห้องหมอตัวพี่น้องบมมีเงินโดยความบมมีเงินเนาะหนาสงสารหนาทงสารนั่นทั้งน่องไม้แล้วก็อันปูน่องไม้เนาะอืมเนาะถ้าเศษอย่างไรเนาะสูดเด้อสูดเด้อไหมสูดจากไั้นก็เบิ่งเพิ่นเนาะทั้งเฮา สี่โมมีกะจังไดกะจักเสียดจังไดเนาะกะมิแต่ชุ่มเจ้าเป็นลูกเป็นล้านกะสวยเบ่งสวยแยงเราเด้อให้จนถึงที่สุดอะไรจักจังไดเนาะาว่ามีผู้อยากซอยเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีอยากซอยเ่าเลยอยากอยากซอยเจ้าทั้งครอบครัวเจ้าไอ้กะจะเป็นสะพานบุญให้กะที่นั่ปัจจัยเหล่านั้นมาให้เนาะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เนาะว่าเพิ่นอยากซอยห้าบอ่อเลยกะเพิ่น มองเห็นเฮาบ่อกันยังโบหูเนาะเพราะว่าคือทุบเจ้านี่คืออีพ่อนี่เบิดแหละเนาะเบิดเบิดปัญญาเลยเนาะบอกบ่มีเลยเนาะแบบแม้แต่เข่ากินกันยังบ่มีบอกยังไงเนาะขยันสิไปห้องหมอบ่มีเข่ากินอีกอ๋อเจ้ากินเข่าบ่อแ่บโรคของเจ้านี่เนาะคือว่าบ่กินเข่าเลยบ่ โบดิคือโบดิคินเข่าเศร้ากว่ามือเลยคือคือโรคที่เจ้าเป็นเนี่ยคือบ่วอยากเข่าเลยเนาะเห็นเข่าเจนยังห่างคือรับเบื่ออาหารแหละเนาะโอ้หนาเป็นห่วงเนาะทุกคนเนาะเบื่ออาการคนใหญ่นี่หนักพอสมควรแหละโอ้อยากเฉยได้ยังไงเนาะเนาะสู่ๆๆเด้อสู่เลยพอเด้อสู่เด้อน้องใหม่เด้อไอ้กะอยากซอยเจ้าอยู่อยากซอยเต็มที่อยากซอยแต่ ปัจจัยของอ้ายกะบูหลายคือทุกๆครั้งที่อ้ายมาถ่ายตันแหละนี่เนาะทุกคน,นกเนาะจักสิเหตุจังไรด,ดอีอืมพนะี่น้องเไยนี่เนาะทุกคนเนาะการหลังจากนี้ไปกะเท่ากับเบิดทางเนาะทุกคนบูลาเนี่ยกับเบิดทางจนปัญญาเนาะบูร์อ่ะเท่าเหตุจ,จังไรเนาะทุกคนเนาะการหลังจากจากนี้ไปเนาะ บอลากะจะเป็นการสวยเรือเบื้องต้นจากบอลาเองปัจจัยบอลาเองเนาะทุกคนกับบอลา,า,ายากะบบให้วาเนาะทุกคนกับเพราะว่า,าทุกๆคนทุกๆครั้ทงที่เฮาไปถ่ายคลิปเฮาก็ต้องการอยากจะสวยเรือทุกๆคนและก็อยากจะสวยเนาะแต่กบับบอลากับสวยซ้่มทีให้ได้กับบอ่ากันเนาะทุกคนเพราะว่าต้นทุนของเขามันต่ำแหงหรีอต่ำจนหม โมฮูถ้าเกิดว่าบผู้ใหญ่ใจดีบอละกาับบริมาฮอตจุดนี้เนาะที่ว่าในขาเดินทางบางเถือกับผู้ใหญ่ใจดีให้บางเถือกอออกเงินตัวเองทุกครั้งก็คือตีออกเงินตัวเอง,อง,อง,เ,องเนาะและ้วก็่วนผู้ใหญ่ใจบุญให้เลือนั่นเขากะเอาไปช่วยเลือสังคมบางเถือกับซื้อเป็นกะต้ขมขนมให้เด็กๆน้อยจะแจกไปบางเถือกันเนาะเห็นผููเฒ่าผูแก่เขากะให้ไปนําบางเถือเนาะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เห็นความสําคัญของบอละเนาะก็คือเบื้องต้นเนาะบอระากานก นำใจเล็กๆหน่อยเดอ้อพอให้เจ้าสู่เดอ้อให้เจ้าสู่หลังจากนี้ไปกับบุหัวเสด็ดอย่างไรเนาะให้เจ้าสู่เดอ้อไหมเดอ้อสู่มึงแย่งพ่อใหญ่มึงบุหัวเสด็จใดๆเนาะเจ้นนจาก,กับเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นแลวก็ตักหนังตำหนายให้เพิ่นนอะทำโมมี่ยังกะหา,นห,านห,หน้าหาไในมาให้เพิ่นก็ดีดเป็นการอาบุญเดอ้อแม่นเนาะดีดีดีอันนี้กะเป็นนำใจจากบ่าวหลาเนาะทุกคนเนาะกะ ถามว่าหลายบอกับบลายเนาะทุกคนกับซัมที่บอลาให้ได้เนาะมันเบิดตเท่านี้ของเขากะมีขาเดินทางเขากับไปถ่ายหลยๆหมู่บ้านแล้วก็ให้หลยๆครอบครัวเนาะเนาะโอเคเนาะพอเขากัจะได้มอบให้เจ้าเนาะอืมนี่เนี่้เห้เจ้าอะไรอยู่ดีมีแห้งหายเจ็บหายไข่เด้อปูเอ้โดยโดยโดยโอชาถูชาถูแล้วเอ้า เนาะเขากะเจียดจะได้แต่เบิ่งกันมาสิเลยเนาะไปเบิ่งกันชาว่าเขากะถ้ามว่าเขามีบ่บ่มีคือการเด้อพอแต่ถ้าวว่าเขามีเขากินบ่มีตัวนี้เขา่บ่ตัวเลยมีพอได้กินเขานเขาห็นเขานาสองละดูเข่าเขาเขาเขาได้ใช้เงินชุมือนี่น้ำเข่าเด้น้ำสัดเลี้ยงพอถือว่าได้ขาเดินทางมาเนี่ยเขาเฮาพอได้กินพอได้คำไม่ได้ขายทุกๆครั้งที่เขาบมีเงินเฮากะ เดินทางเขาขายเข่าเด้ขายเข่ามาเป็นสองสามล้านเนาะเขาเขามาสามสี่ล้านเขามาเป็นทุนในการเดินทางค่ะถ่ายทําวิถีชีวิตแล้วก็ถ้าหมาเขาได้เงินจากช่องยูทูบบอกบ้ได้เนาะบ้ได้หลายมีแต่เขาเต็มใจตั้งใจอยากสอยเรือสังคมเด้อเพาะกับเพื่อให้เจ้าอยู่ดีมีแ้งให้เจ้าหายไวๆให้เจ้าอนุมันคนยืนให้ให้เจ้าสุขภาพแข็งแรงเนาะนี่เนาะชาตุชาตุเด้อข้ากับบุหูเฉียดจังไรเนาะ โรคอันนี้มันกะบกท่านได้วิจัยว่าเป็นโรคอีกอย่างเนาะอืมอ่าเนาะคือว่าเฮาจกให้อีพอนี่เปิดเบึงนู้งทองไข่มันบอกอาการตอนนี้เนาะทองไข่เจ้าเจ้าเปิดมึงเสือเบึงนู้เอออาการเป็นโรคทองไข่เนาะทุกคนเนาะวันน้กินไข้าว้กินข่ากับไข่ขึ้นเนาะโอ,โอ้น่าสงสารอลยรหลอพี่น้องจั๊กเฉดจ,จังไดเนาะคือว่า ท่องนี่บริมีขา่าบ,บริกินเข่ากับไข่ขึ้นเองเนาะหันใจยาห,หันใยอีกหันหันใจืออ่ายใจในผืน,นเนาะมันแน่นท่องบริมีเข่ากินกะบริกินเข่าลงไปกะท่องไข่ขึ้นมามีมีอันท้องแบบบางเถอมีแต่ไข่ขึ้นเรื่อยๆเออมันจะพุ่้องนแบบเันใหัน,นใือก็อยู่นอยู่นอยู่ให้เลยนะเทียบในในเนาะ อาการนะี่เนาะถ้าเกิดว่าท่านหมอเผิ่นวิจัยออกมาก,ก็คือสิเป็นเกี่ยวกับอันตับ,บาทำงานเนาะน่าจะเป็นโรคอันเกี่ยวกับตับกับอย่างเนาะฮากีนเข,ข,ข,ขาบาซบนี่นนะโอ้ยต้องขอโทษขออภยัยหลีเนานะพ่าพี่น้องเนาะพอผพิ่นกับเป็นแบบนะี้เนาะโอเคนะทุกคนเนะาะเฮาก็สิที่ถามอาการของผิ่นไปเรื่อยๆเนาะโอเคบ่ฮหูเลยผิ<ส>่นว่าเป็นโรคอย่างพี่แต่กินยาสื่อ ตามอาการกินกระบอกเช้าเวลากันย้อมแหละมันเป็นโรคแบบกบหู้เนาะเขากินยาไปเลยแต่โบฮู้เป็นโรคอีหยังโอ้ยคอยเห้เจ้าหายเจ็บหายไข่หายโรคโรคไข่ไข่เจ็บองเจ้าหายหายออกไปจากกระโตเจ้าเด้อปู่ปูเอ้ยให้เจ้าหายปวดเฉียดอย่างไดเห่าก็ได้ โลกนี่กะบุหูอาการเนาะทุกคนพอเพิ่นบ่ได้ไปหาหมอเนาะโอ้ยเมื่อยน้ำเนาะเมื่อยแห้งว่าล่ะกับบุหูเสียใจจังไดเนาะเพิ่นบ่มีเงินที่ไปหาหมอแต่แรกเนาะไว้เนาะยอมยอมเป็นแบบเสียกับยอมแหละฮากะได้แต่ช่วยเหลือบรรเทาทุกเบื้องต้นเด้อพอเด้ออ่ะกับโบมี่ยังหลายเนาะทุกคนเนาะไม่กะดูแลหักษาเพิ่นเนาะอืมนี่เนาะชีวิตนี่กะบุหูอยู่จังไดเนาะหลังจากนี้ไปเนาะหลังจาก นีไปกะได้แต่ภาวนาให้ชิงักชิดเนาะมีจริงให้เพิ่นได้เห็นอ่าผู้ใหญ่น้องไหมล่ะได้สวยบรรเทาทุกเบื้องต้นเล็กๆหน่อยๆกะบโเป็นยังเนาะหลายๆคนที่เห็นคลิปเลยอยากจะสวยเพิ่นกะยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะถ้าเกิดว่าโบสวยยังเนาะทุกคนกะบสวยเป็นกําลังใจให้บอลากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดแชร์ไปให้ผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่นอยากเพิ่นมีอกอ่าที่เพิ่นมีอยู่มีกินแล่ะมีอัน พ่อได้สวยเหลือชังคมทีพนอยากสวยคนอหลีเนาะทุกคนกัชสวยทั้งน้องไม้กับพ่อใหญ่ยยปู่พินกันยินดีเป็นสะพานบุญไนนะ้เนาะโอ้สู่ส,ส,สูสู้ต่อไปเนาะคลิปนี้เขากะบบมิหยังหลายเน,ะนยานะเขากะสิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะเขากะสิได้ติดตามวิธีชีวิตน้องไม้และกับเบิง่งเพนอ่าเรื่อยๆเนาะมาแหวะมาเวียนต่อไปเนาะเขากะมีโอกาสมากที่ผ่นานมาที่เขาบได้มากะ ฝนตกายมันไกลกันไหนเนอะไหมเนาะฝนตกพายูาเขาแห้งเนาะตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งอะเนาะเขาก็าเชิเดินทางมาได้กะนี่เนาะทุกคนเนาะกะเิเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเพิินตรงมีแต่สุขภาพแข็งแรงเนาะต่อไปกะให้อยู่ดีไม่แห้งไห้เจ้าหายไวๆเนาะโอเคเนาะเขาก็้ิได้จบคลิปแต่เพียงส่านี้เนาะพอกันใหม่เนาะคิมหนาบายๆเนาะทุกคน